นี่เป็นยังไง เกลี้ยงเกลาเลยทีเดียว มาเยือนแอนฟิลด์ทั้งทีครับ โกนหนวดมาเลยวันก่อนครับ ผมมาชมศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ที่แอนฟิลด์ขออนุญาตนะคะโกนหนวดให้พวกพี่ๆเนี่ยโดยเฉพาะเลยทีเดียวว่าแล้วนะครับ หนุ่มๆคนไหนที่กำลังมองหาตัวช่วยโกนหนวดให้เรียบเนียนไร้ตอแบบผมเนี่ยขอแนะนำเลยนะครับมีดโกนจาก Gillette เสริมหล่อไปดูบอลกันเท่ๆเพราะตอนนี้เขามีแคมเปญ Gillette ไร้ตอหล่อลุ้นรถครับแค่ซื้อมีดโกนแล้วก็เจลโกนหนวดรุ่นที่ร่วมรายการนะครับครบ389 บาทลุ้นรับไปเลย BYD Sealion 6 ครับถ้าซื้อครบ589 บาทลุ้นรับ Toyota Camry ต้องบอกว่าโคตรจะคุ้มครับทุกท่านแล้วเรารู้กันอยู่แล้วว่ามีดโกน Gillette เนี่ยเขาตัวจริงทุกบ้านเนี่ยต้องใช้กันอยู่แล้วยิ่งเขามีแคมเปญแบบนี้อีกบอกเลยครับว่าห้ามพลาดเท่านั้นไม่พอนะครับ เชื่อว่าหลายท่านรู้จักเฮียวิทย์เป็นอย่างดี วิทย์สิทธิเวคินครับเดี๋ยวนะครับ Gillette เขาจะจัด Exclusive Talk นะครับกับเฮียวิทย์สิทธิเวคินนะครับซื้อสินค้า Gillette นะครับที่ร่วมรายการครบ389 บาทที่ท็อปเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าต้องซื้อที่ท็อปเท่านั้นจำนวน40ท่านนะครับผู้โชคดีนะครับจะได้ไป Exclusive Talk Shape Your Life กับเฮียวิทย์สิทธิเวคินเท่านั้นยังไม่จบครับตอนนี้มีงานมอเตอร์โชว์ 2025 Gillette เขาไปเปิดบูธที่นั่นครับ Gillette X Top นะครับสามารถที่จะหาผู้โชคดีแจกเพิ่มอีก14ท่านนะครับไปดูกันได้ที่บูธ Gillette X Top ในงาน Motor Expo 25 ครับ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ที่ผู้พรี่ยัดเยียดความปราชัยให้กับคู่แค้นแสนรักร่วมเมืองอย่างเอเวอร์ตันไป1-0 เกิดดราม่าประเด็นสำคัญนะครับเหตุเกิดในนาทีที่10นะครับเมื่อปราการหลังของทีมลูกอมอย่างเจมส์ทาคอฟสกี้ พุ่งเข้าเสียบบอลนะครับและจังหวะต่อเนื่องเนี่ย นักแข้งนะครับของอเล็กซิส แมคคาลิสเตอร์ถูก เจมส์ทาคอฟสกี้เนี่ย ยันเข้าไปแบบเต็มๆตอนนั้นเนี่ยผมนั่งอยู่บนอัฒจันทร์ฝั่ง main stand เห็นจังหวะนั้นเต็มตานะครับเพียงแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยในสนามไม่มีการฉายภาพช้าเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นแค่เสี้ยววินาทีนั้นเท่านั้นเองนะครับไม่รู้ว่ามันหนักหนาขนาดไหนแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับในวาบแรกที่เห็นคือ เจมส์ทาคอฟสกี้เนี่ย พุ่งเข้าถึงบอลก่อน นะครับแล้วก็จังหวะต่อเนื่องตามน้ำเนี่ยถึงจะไปโดนหน้าแข้งของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ย สุดท้ายแล้วเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย มันหนักหน่วงมันรุนแรง หรือมันน่าเกลียดขนาดไหนจนกระทั่งจบเกมนะครับเดินทางกลับไปที่โรงแรมไปนอนดูไฮไลท์แล้วก็ได้เห็นภาพช้าในจังหวะนี้นะฮะซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา จริงๆเนี่ยดูแค่รอบสองรอบก็ ต้องบอกแล้วนะครับว่าโอเค ทาคอฟสกี้เนี่ย ถึงบอลก่อนก็จริงนะครับแต่ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโอ้โหทิ้งตัวเสียบทะลุดาก อะไรขนาดนั้นคือแค่สะกิดบอลถึงบอลก่อนเนี่ยแค่จิ้มบอลหนีแค่สะกิดให้มันเปลี่ยนทางก็สามารถทำลายจังหวะของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้แล้วแต่อย่างที่เดวิดมอยส์พูดครับ ด้วยบรรยากาศด้วยอารมณ์ของความเป็น ดาร์บี้แมตช์นะครับทำให้นักเตะของเอเวอร์ตันเนี่ย ต้องพยายามเข้าหาบอลต้อง ตัดเกมด้วยความหนักหน่วงพอไปดูภาพช้าโอ้โหต้องบอกเลยนะครับ นะ เอาตรงๆ แม่งโคตรโชคดีเลย โชคดีเหี้ยๆที่รอดพ้นจากใบแดง มันให้ใบแดงได้เลยและมันก็สมควรเป็นใบแดงด้วยทีนี้ถามว่าทำไม แล้วทำไมมันถึงไม่เป็นใบแดง วันนี้เรามาวิเคราะห์กันถึง มุมมองของผู้ตัดสินนะครับอันดับแรกเลยนะครับอย่างที่ผมพูดไป สิ่งที่ช่วยให้เจมส์ทาคอฟสกี้เนี่ยรอดพ้นจากการถูกไล่ออกจากสนามเนี่ย คือการที่ถูกบอลก่อนมันไม่ใช่จังหวะ 50-50 นะครับคือถึงบอลก่อน ชัดเจนถึงบอลก่อนแน่นอนเพียงแต่จังหวะตามเนี่ย มันเล่นอันตรายแต่ผู้ตัดสินเขาเลือกมองที่ว่าอย่างน้อยๆทาคอฟสกี้ถึงบอลก่อนแล้วมันเป็น follow through เขาอาจจะมีเวลาตัดสินเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะครับเลยตัดสินใจควักใบเหลืองให้ก่อนทีเนี้ยปัญหามันอยู่ที่ VAR มีเวลามากกว่าผู้ตัดสินในสนามนะครับมีเวลาพิจารณามีเวลาดูภาพช้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจที่ทำไมผู้ตัดสินในห้อง VAR เนี่ยถึงไม่เปลี่ยนคำตัดสินนะครับไม่เพิ่มโทษจากใบเหลืองให้เป็นใบแดงแต่ที่แน่ๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ช่วย เจมส์ทาคอฟสกี้ไม่ให้ถูกไล่ออกคือการถูกบอลก่อนอีกจุดหนึ่งครับก็อาจเป็นได้ นะครับที่ณตอนนั้น เวลามันผ่านไปเพียงแค่10นาที แค่10นาทีเท่านั้นเองยัง0-0อยู่ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเอเวอร์ตันเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คน ตั้งแต่นาทีที่10โอ้โหบอกเลยนะครับคำเดียวสั้นๆเละ เละแน่นอนเอเวอร์ตัน10 คนตั้งแต่10 นาทีแรก จบเกม ลิเวอร์พูลน่าจะถล่มเอเวอร์ตันเนี่ยน่าจะมี 3-0 เป็นอย่างต่ำนะครับคือเกมมันจะจบไปเลยเกมมันจะไม่สนุกมันจะไม่สมศักดิ์ศรีเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์พวกพี่ๆบางคนอาจจะแย้งว่าอ้าวเฮ้ย จะเสียบนาทีแรกจะเสียบ30 วินาทีแรกหรือจะเสียบนาทีสุดท้ายถ้ามันฟาวล์รุนแรงถ้ามันสมควรเป็นใบแดงมันก็ต้องเป็นใบแดง มึงเอาอะไรมาพูดแบบนี้ใจเย็นนะครับพวกพี่ๆ ใจเย็นๆนะฮะอันนี้ผมวิเคราะห์ถึงมุมของผู้ตัดสินเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าไล่ออกไปเลยเกมอาจจะไม่สนุกอะไรแบบนั้นแต่ถามผมผมยืนยันครับว่า มันน่าจะเป็นใบแดงแน่ๆนะครับแต่ผู้ตัดสินอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าไปไล่ออกเดี๋ยวเกมไม่สนุกว่าอะไรแบบนี้โอเคเข้าใจครับว่าจะเสียบนาทีที่เท่าไหร่ถ้ามันรุนแรงถ้ามันสมควร มันก็ต้องชูใบแดงแต่ในฟุตบอลถ้าเราดูกันมาพอสมควรนะครับเราก็จะรู้ว่า ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วบางทีผู้ตัดสินอาจจะปล่อยผ่านอาจจะใจดีอาจจะอารุ่มอร่วยอะไรแบบนี้ สำหรับเหตุผล ข้อสุดท้ายนะครับ เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าคุณภาพ มาตรฐาน ของผู้ตัดสินอังกฤษเนี่ย มันบัดซบตบชักขนาดไหนคือพูดง่ายๆว่ามีมาตรฐานก็คือไม่มีมาตรฐาน มีมาตรฐานก็เหมือนไม่มีมาตรฐานเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ตัดสินแต่ละคนมุมมองของแต่ละคนเนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งแต่ละคนแม่งก็ไม่เหมือนกันอีก นะครับแล้วก็ PGMOL โปเกมอนหัวโปกอะไรเนี่ยนะฮะเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันบ้าๆบอๆนะครับมันบ้าๆบอๆ โดนด่าทุกวันก็ไม่ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้น ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าจังหวะที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน มึงจะมองค้านสายตาไปทำแมวน้ำอะไรก็สุดท้ายนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องพูดมากไม่ต้องอธิบายอะไรให้มัน เยอะเสียเวลาก็ คุณภาพมาตรฐานของผู้ตัดสินอังกฤษนั่นแหละครับ มันห่วยแตก ผู้ตัดสินแต่ละคน มุมมองแตกต่างกันแล้วก็ไม่มีมาตรฐานที่แน่นอนไม่เหมือนกันไม่เข้าใครออกใคร VR เป็นเทคโนโลยีให้ช่วยนะครับให้เพิ่มความโปร่งใสให้เพิ่มความยุติธรรมมากขึ้นแต่อย่าลืมนะครับว่าสุดท้ายต่อให้มีเทคโนโลยีมาช่วยแต่คนที่ตัดสินไม่ใช่เทคโนโลยีครับคนที่ตัดสินก็คือมนุษย์คือคน นี่แหละ <laughs> อย่างดีนะ ที่ชนะ ถ้าไม่ชนะ ไอ้จังหวะเนี้ยโอ้โห ดูแล้วไอ้บ้านของผู้ตัดสินพอเทียนี่ บ้านบึ้มแน่นอน <laughs>